ขอบคุณครับ
กราบท่านอาจารย์ครับก็มีคำหนึ่งประโยคหนึ่งครับท่านอาจารย์ที่ผมคิดว่าพีทก็ยังอาจจะมีความสงสัยอยู่ว่าที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับไม่ได้สอนให้ทำครับท่านอาจารย์ความละเอียดคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำอะไร เดี๋ยวนี้อะไรทำ
ถ้ายังไม่ได้ฟังพระธรรมก็คิดว่าต้องเป็นตัวเราไปทำครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีเราผิดหรือถูกใครถูกใครผิด เราไปทำเราไปทำแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีเราแต่มีธรรมะคือสิ่งที่มีจริงซึ่งใครก็เปลี่ยนลักษณะของธรรมะนั้นไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะเริ่มไตร่ตรองไม่ยังไม่ต้องไปเชื่อไปทำอะไรทั้งหมดค่ะไตร่ตรองว่าอะไรถูกอะไรผิดก่อนนี่เป็นเบื้องต้น ถ้าไม่ตรงว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้เลย
ครับ
เหมือนพวกเดรัจฉีสมัยโน้นนะคะ ไม่ได้ต้องการเข้าใจความจริง ไม่ได้ต้องการความเห็นที่ถูกต้องยินดีจะเชื่อเหมือนเดิม จึงไม่ได้ฟัง พระธรรมเลยแม้จะได้ยินว่ามีผู้ที่ตรัสรู้เขาก็ไม่สนใจคำว่าตรัสรู้หมายความว่าอะไร ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องใครที่จะ เห็นคุณของปัญญาหรือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทำไมจึงมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีแล้วประโยชน์อะไร เห็นไหมคะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประโยชน์อะไร ต้องรู้ค่ะ มีเพื่ออะไรกัน เห็นไหมคะคนที่ไม่เห็นประโยชน์ก็ แล้วแต่มีก็มีไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้คนอื่นพูดว่าอย่างนั้นฉันเชื่อคนอื่น
ดังนั้นก็ต้องมี เริ่มแรกก็ต้องมีปัญญาก่อนในขั้นฟังพระธรรมแล้วเข้าใจในแต่ละคำที่ท่านอาจารย์ก็พยายามที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยครับค่อยๆเริ่มเข้าใจในแต่ละคำ
และต้องเป็นคนตรงนะคะที่จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้น่ะเข้าใจอะไรหรือเปล่าเป็นเราทั้งหมดเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดใช่ไหมเพราะไม่มีความรู้เลยและจะค่อยๆรู้ตรงตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าไม่มีเราไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจริงๆเนี่ยกว่าจะค่อยๆสะสมความเห็นถูกต้องทีละเล็กทีละน้อยนะคะจนสามารถรู้ในขณะที่สิ่งนั้นเกิดเพราะกำลังเกิดใช่ไหมและรู้ในขณะที่สิ่งนั้นเกิดแล้วดับเพราะกำลังดับใช่ไหมจนกระทั่งค่อยๆประจักษ์แจ้งความจริงจึงสามารถที่จะหมดความยึดถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นหรือว่ามีเราหรือว่ามีคนโน้นคนนี้ความจริงเป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นความใจร้อนด้วยครับท่านอาจารย์คืออยากจะรู้เร็วๆอยากจะเข้าใจมากๆเนี่ยครับท่านอาจารย์เป็นสิ่งที่หลายๆท่านก็มักจะเป็นครับท่านอาจารย์
ค่ะรู้อะไรไม่ทราบเร็วๆก็ยังไม่รู้เลย อยากจะรู้อะไรเร็วๆถามแล้วตอบไม่ได้เลยค่ะเพราะไม่จริงอยากจะรู้อะไรเร็วๆไหนบอกสิ
แต่ ครับ อยากจะรู้ว่า ก็เป็นสิ่งที่ยากจริงๆนะครับว่าถามพอถามปุ๊บก็ไม่รู้ว่าอยากจะรู้อะไรแต่อยาก
นั่นแหละค่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกอย่างโดยละเอียดอย่างยิ่งขณะนั้นเป็นความไม่รู้ถึงระดับไหนมืดสนิท ไม่เห็นแม้ประโยชน์ของการที่รู้ว่าสามารถจะรู้ได้แต่ไม่ใช่ด้วยตัวเอง เพราะไม่ใช่อบรมปัญญามาถึงระดับที่จะประจักษ์แจ้งความจริงแต่เมื่อมีผู้กล่าวคำจริงควรฟังไหมแค่นี้ค่ะ เริ่มต้นของการเป็นคนตรง
ควรฟังอย่างยิ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นควรฟังแล้วฟังไหมเห็นไหมคะขั้นต่อไป ค่ะฟังไว้ เพื่อเข้าใจให้ถูกต้องจนประจักษ์แจ้งใช่ไหม ต้องมีว่าจุดประสงค์เพื่ออะไร ไม่ใช่อยากจะไปไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยไปนั่งดูลมหายใจและลมหายใจเป็นอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่ขณะที่กำลังดูลมหายใจอะไรก็ไม่รู้เป็นเราตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตายทุกชาติเราจะหมดความเป็นเราได้ยังไงไม่มีทางรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ฟังอะไรคะฟังคนอื่นเขาพูดใช่ไหม เขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมหรือคิดเอง แล้วเขาเป็นใคร
ครับ
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นใครแค่นี้คิดไม่ออกเหรอ
ก็ มีข้อความครับท่านอาจารย์ที่จะเรียนสนทนากับท่านอาจารย์ท่านพระโกธิกะเนี่ยครับได้สนทนากับท่านพระสารีบุตรเนี่ยครับ ถึง อะไรหนอครับเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ซึ่งท่านพระสารีบุตรเนี่ยครับก็ได้ ตอบท่านพระโกธิกะว่ามีอยู่2ประการ ประการแรกก็คือว่าความได้สดับแต่บุคคลอื่น นะครับและส่วนประการที่2คือ ความทำในไว้ในใจโดยแยบคายเพราะฉะนั้นความละเอียดตรงนี้ครับท่านอาจารย์ที่จะทำให้เกิด ความเห็นถูกความเข้าใจถูกเพราะฉะนั้นการที่จะได้สดับ แต่บุคคลอื่นเนี่ย คืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะตั้งต้นใหม่เลยตั้งแต่คำแรกเห็นไหมคะ ไม่อย่างนั้นจะไม่รู้ความละเอียดค่ะท่านสนทนากัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะใครเป็นสองท่าน
ท่านพระโกธิกะสนทนากับท่านพระสารีบุตรครับ
ทั้งสองท่านมีปัญญาป่ะ
ท่านพระสารีบุตรมีปัญญามากกว่าท่านพระโกธิกะครับ
แต่มีปัญญาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญายังสนทนาเรื่องอย่างนี้เลยความลึกซึ้งแค่ไหน
ครับ
และคนไม่มีปัญญาเลยไม่ฟังเลยคิดเองหมดจะเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแค่นี้ก็ต้องคิดแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าไม่คิดไตร่ตรองไม่สามารถเข้าใจได้เพราะฉะนั้นไปถึงคำต่อไปใช่ไหมคะที่คุณณภัทรกล่าวต่อคุณณภัทรกล่าวว่า
ครับ
ตามพระไตรปิฎกทรงแสดงว่า
ครับ ท่านพระโกธิกะเนี่ยครับถามท่านพระสารีบุตรว่า ก็ปัจจัยเพื่อเกิดความเกิดแห่งสัมมาทิฏฐิมีเท่าไหร่ก็ปัจจัยเพื่อ ความเกิดแห่งสัมมาทิฏฐิมีเท่าไหร่
เอาแค่นี้แค่ประโยคแรกค่ะที่เป็นคำถามของท่านพระโกธิตะ
ครับ
คำถามแรกว่า
ท่านถามว่าก็ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิมีเท่าไหร่
แค่นี้
ครับ
สัมมาทิฏฐิคืออะไร
ถ้าไม่ได้ศึกษาก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าสัมมาทิฏฐิคืออะไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ เหมือนรู้ใช่ไหมคะพูดกันไปพูดกันมาเหมือนรู้แต่รู้เปล่าแค่นี้ยังไม่ได้ละเอียดพอที่จะรู้ว่าไม่รู้อะไร
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าสัมมาทิฏฐิหมายความถึงอะไร และรู้อะไรจึงเป็นสัมมาทิฏฐิ ต้องละเอียดมากๆค่ะทุกคำที่จะรู้ความจริงว่า ขณะนั้นนะคะไม่ใช่เราแน่นอนแต่คืออะไรถ้ายังไม่รู้ว่าคืออะไรก็ต้องเป็นเรา
ครับ
ถามถึงสาเหตุที่จะหมดเรา ใช่ไหมคะถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ จะมีความเป็นเราไม่ได้ แต่ว่าต้องฟังละเอียดนะคะไม่มีเหตุเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิคืออะไรและเหตุจะให้เกิดสัมมาทิฏฐิคืออะไรตรงกับคำตอบต่อไปใช่ไหมคะ
ก็ท่านพระสารีบุตรก็ได้ตอบท่านพระโกฏฐิกะครับว่ามีอยู่2ประการธรรม2 ประการนี้ก็คือ
ค่ะ
ข้อแรก ความได้สดับแต่บุคคลอื่นครับท่านอาจารย์
เห็นไหมคะชัดเจนไหม เพียงแค่เหตุที่จะให้ได้เข้าใจคือความเห็นที่ถูกต้องก็ยังต้องมีเหตุคือต้องได้ฟัง
ครับ ครับ
คิดเองไม่ได้แน่แต่ฟังใครล่ะฟังให้ไปปฏิบัตินั่นหรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังให้เป็นตัวตนไปนั่งเพ่งนั่งจ้องนั่นหรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นไหนเป็นความเห็นถูก และเหตุที่จะให้เห็นถูกคืออะไรต้องละเอียดอย่างยิ่งค่ะ เห็นถูกไม่ใช่เห็นอื่นเลยเห็นขณะที่นี้มีเดี๋ยวนี้ที่กำลังปรากฏ
ครับ
แสดงให้เห็นว่าถ้ายังไม่รู้ว่าเห็นผิดอยู่ที่ไหนก็ละเห็นผิดไม่ได้ ทุกคำเนี่ยจริงแต่ต้องไตร่ตรองและต้องเป็นผู้ละเอียดและต้องเป็นผู้ตรงว่าเพื่อละความไม่รู้และความเห็นผิด
ครับ
อยู่ดีๆจะให้เกิดเห็นถูกขึ้นมาไปนั่งอยู่เฉยๆยืนเดินนั่งนอนเนี่ยจะถูกได้ยังไง ไหนล่ะคำที่ได้ฟังไม่มี มีแต่คำใครก็ไม่รู้บอกให้ทำ แล้วก็เชื่อซะด้วย
ซึ่งก็เป็นความละเอียดจริงๆครับท่านอาจารย์ถ้าไม่รู้ตั้งแต่ต้นทีละคำนี่ครับก็ไม่สามารถที่จะรู้ในคำต่อๆไปได้เลยจริงๆครับ แล้วก็ข้อ2 ครับอาจารย์
ได้ยินแล้วยังต้องมีเหตุต่อไปอีกเห็นไหมคะ
ครับ
ได้ยินเฉยๆไม่พออย่างเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเฉยๆไม่พอต้องมีเหตุอีกที่จะให้เข้าใจถูกต้อง
ครับ ใช่ครับ เนี่ยครับข้อ2ครับ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ความทำไว้ในใจโดยแยบคาย
ค่ะ ไม่มีใคร แต่มีสภาพธรรมะที่ได้ยิน และก็เข้าใจ
ครับ
และก็รู้ว่าหมายความถึงอะไรและรู้ว่าขณะที่หมายความถึงสิ่งนั้นสิ่งนั้นมีจริงๆหรือเปล่าเห็นไหมคะนี่คือความแยบคาย ไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นเลยค่ะพูดให้เข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังมีจริงๆเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ตรงกันไหม ทุกคำ ไม่พ้นไปจากขณะนี้เลยค่ะไม่พ้นจากการที่ไม่รู้แล้วจะรู้ได้อย่างไร
ใช่ครับ
ต้องมีเหตุ
คือคำว่าทำไว้ในใจโดยแยบคายนะครับอาจารย์ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกแต่ว่า บุคคลที่ยังไม่มีความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ครับแม้อ่านก็หลงคิดว่า ต้องไปทำ แล้วก็ไม่รู้ว่าโดยแยบคายนี่คืออย่างไรครับท่านอาจารย์
และคิดว่ารู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ถ้ารู้จักต้องรู้ใช่ไหมคะว่าไม่ใช่เราที่ทำ เห็นไหมเพราะพระองค์ตรัสว่าสิ่งที่มีจริงไม่ใช่เรา
ครับผม ครับ
จะทิ้งคำนี้ได้ยังไงถ้าทิ้งหมายความว่าไม่ได้เข้าใจคำที่ได้ฟัง เพลินมากคิดเอาเอง ทุกอย่างต้องละเอียดต้องไตร่ตรองต้องเป็นความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะใครก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องจะไม่เห็นผิดเลยเป็นผู้ที่ละเอียดรู้รอบคอบว่าขณะนี้ไม่รู้อะไรและที่รู้นั้นก็ไม่ใช่เรา ทุกอย่างต้องเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งเพราะตรัสรู้ธรรมะทรงแสดงธรรมะและตรัสว่าธรรมะทั้งหลายไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลก็ทิ้งคำนี้ไม่ได้สิคะฟังแล้วนี่ พระองค์จะเปลี่ยนได้ยังไง ใครก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้จึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ความจริงถึงที่สุด โดยประการทั้งปวง
ครับ
สอดคล้องกันทั้งหมดแต่ต้องละเอียด ไม่อย่างนั้นก็เพลิน
ครับ
เป็นให้เราไปทำแหละ เป็นไปได้ยังไง
ครับ
ค้านกันเอง
ก็เป็นประโยชน์จริงๆสำหรับคุณพีทที่เขาได้วันนี้ได้มาสนทนากับท่านอาจารย์แล้วก็ได้เริ่มที่จะค่อยๆเข้าใจจริงๆว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือใครนะครับแล้วก็ พระองค์เนี่ย มีพระปัญญาคุณ มากมายมหาศาลเกินกว่าที่เราจะประมาณได้จริงๆครับท่านอาจารย์
ค่ะเริ่มคิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นใคร พระองค์ตรัสว่าอย่างไร และคนอื่นพูดอย่างไรตามคำของพระองค์หรือไม่ตรงตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าคำไหนเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำไหนไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ไปหลงคิดว่าคำที่ได้ยินใครพูดทั้งหมดเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องเป็นคนที่ละเอียดและตรงค่ะ
ครับ
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ